คุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค
อืม
นักข่าวเนี่ยรายงานเรื่องนี้มาตลอดเลยนะคะข่าววงในพูดกันมาตลอดว่าไม่ผิดเพี้ยนไปจากนี้แน่นอนแต่ไม่เคยออกมาจากปากของคุณพีระพันธุ์เลย
ครับ
นี่ล่าสุดอันนี้ก็ไม่ได้ออกจากปากท่านนะคะแต่รายงานข่าวแจ้งอย่างชัดเจน
อืม
คือชัดเจนขนาดที่ว่าสามารถจะบอกได้เลยว่าจะออกจากพรรคนี้ตอนไหนไปอยู่พรรคนั้นตอนไหนอะไรจะเป็นยังไงเนี่ยนะคะย้ำอีกครั้งว่านี่คือรายงานข่าวนะคะรายงานข่าวแจ้งว่าคุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีและที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเตรียมจะยื่นใบลาออกจากพรรคพลังประชารัฐภายในสัปดาห์นี้ค่ะเพื่อที่สัปดาห์หน้าจะไปขับเคลื่อนพรรครวมไทยสร้างชาติอย่างเต็มตัวพรรคที่คุณแลมโบ้
โอ้ ครับ
ได้เคยเปิดตัวไว้แล้วแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยกระแสข่าวมาแรงมากนะคะว่าจะมีทั้งคุณพีระพันธุ์มีทั้งบิ๊กแป๊ะ
อืม
พลตำรวจจักรทิพย์ชัยจินดาจะเป็นแกนนำในการขับเคลื่อนพรรคนี้แล้วในรายงานข่าวกระแสข่าวยังบอกด้วยว่าคุณพีระพันธุ์จะเป็นหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติอย่างเต็มตัวด้วยนะคะแล้วก็ยังบอกว่าก่อนหน้านี้คุณพีระพันธุ์เนี่ยได้เข้าพบกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานอกรอบและก็พูดคุยเรื่องนี้กันมาแล้วนะคะโดยสำหรับพรรครวมไทยสร้างชาตินั้นจะมีการประชุมใหญ่ช่วงปลายเดือนนี้ค่ะแล้วก็จะมีการแก้ไขโลโก้ข้อบังคับพรรคอะไรตามขั้นตอนของกกต.ต่อไปแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะย้ายที่ทำการพรรคจากโคราชมาอยู่ที่กทมในแถวซอยอารีสัมพันธ์นะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการเปิดตัวบุคคลสำคัญที่จะเข้ามาอยู่ในพรรคในช่วงก่อนสงกรานต์นี้ค่ะ
ซึ่งตามข่าวเนี่ยนอกจากคุณพีระพันธุ์นะนะอย่างแล้วก็คุณใครต่อใครที่ปรากฏชื่อก่อนอันนี้เนี่ยนะ พอคุณพีระพันธุ์เริ่มข่าวของคุณพีระพันธุ์เริ่มมีน้ำหนักมากขึ้นเนี่ยเริ่มชัดเจนมากขึ้นนะเดี๋ยวก็จะมีก็เป็นเหมือนที่คุณแลมโบ้บอกนะ
เริ่มชัดเจนขึ้น ค่ะ
เดี๋ยวจะมีบิ๊กเนมมี
ค่ะ
ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยไหลมาที่นี่มากขึ้น
อืม
มีแม้กระทั่งว่านะ พรรคที่เป็นแนวร่วมสนับสนุนพรรครัฐบาลอยู่ณขณะนี้บางพรรคเนี่ยนะก็จะปิดยุติกิจการมารวมกับ รวมไทยสร้างชาติ
ยุติกิจการนะ
ปิดกิจการ
<laughs> ซึ่งอีกคนหนึ่งตามกระแสข่าวก็คือคุณขิง
เอกนัฏพร้อมพันธุ์
เอกนัฏพร้อมพันธ์ตามกระแสข่าวก็บอกว่าอาจจะมาอยู่กับพรรคนี้ด้วยนะคะรวมไทยสร้างชาตินี่แหละ
พอคุณขิงจะมาเนี่ย
ค่ะ
คนก็มองข้ามคุณขิงไปแล้ว
ค่ะ
มองไปถึงเนี่ย
มองไปถึง
ลุงเลย
ลุงกำนัน
นะลุงกำนันของคุณขิงนี่แหละนะครับว่า
ค่ะ
ก็จะมาช่วยกันตรงนี้ด้วยเพราะ
ค่ะ
ยุทธศาสตร์สำคัญก็คือว่า จะต้องมีพรรคการเมืองที่เข้มแข็งและมีภาพพจน์ที่ดี
อืม
ที่คนเมืองเนี่ยยอมรับได้
อืม
และเป็นฐานในการสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ในการเลือกตั้งครั้งหน้า
เพราะก็ต้องยอมรับว่าภาพของพลังประชารัฐในความรู้สึก
ครับ
ของคนที่ เป็นคนเชียร์ลุงอ่ะ
อ่า
เอฟ ซี ของลุงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็ภาพนั้นก็เปลี่ยนไปแล้ว
คือคือกระแสมันตกไปอ่ะพูดแบบ
ค่ะ
ซอฟๆนะกระแสมันตกไปเยอะ
ค่ะ ค่ะ
นะเขาก็ต้องว่าถ้ามันจะเอาเข็นพลังประชารัฐมามาขายในกทมนะที่อื่นอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะต่างจังหวัดก็อาจจะมีวิธีการเลือกต่างกันไปแต่ถ้าเอามาขายในกทมนะอาจจะเหนื่อย
ค่ะ ค่ะ อืม
เหนื่อยเหนื่อยอย่างเดียวไม่พออาจจะต้องเหนื่อยแบบมีอะไรเติมไปอีกเลยเยอะแยะมากก็ต้องหาหาพรรคที่แบบเออดูแล้วคนหน้าตาโอเคหน่อยอะไรเงี้ยลูกนะชื่อสงชื่อเสียงภาพลักษณ์
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ